กูว่าแย่แล้วยิงกู
มาแล้วเฮียปืนกู
ด้วยเลยเป็นไอเดีย
ไปไหนเหรอ ไม่รู้อ่ะ
งั้นลงนี่แม่ บาพิซซ่าเนี่ย
ไปเลย
ไปดิไป
เฮ้ยหมอ
อะไรวะ ไหนเอากูมีแล้วสีฟ้าด้วย ไม่เป็นไรมี
อืมเจ๊ขิงกูกลับอีกไงประเด็นอ่ะ
รออะไรอ่ะกูเจ๋งเลยไอชิ้นเหมือนมีคนวิ่งตามหลังมึงแวบๆนี่ไงคนที่ว่านั่นน่ะ
<laughs> หายวิ่งตามหลังกูเลย
นี่ไงมีคนนึงชิ้นข้างเป็นห้างบ่อน้ำเนี่ยไอชีฮักเนี่ย ชิ้นปืนกูเล็งยากมากเลยเพื่อนมันมีศูนย์เล็งอ่ะ
อืมเข้าหัวเลย
ปืน
มึงเต้นให้มันดู
ตู้ตู้นั่นได้เลยจีบ้าฉีกะเจ้า
เดี๋ยวมันจะแก่ตายมึงคอยดูนะ
ตู้ มันจะตายด้วยโรคชราภาพ
<laughs>
<chuckles>
เปิดเลย
เฮ้ยนี่อีกคนนึงในตี้มันหรือเปล่าวะ
กูว่าใช่
กินน้ำ
<laughs>
กูจะอุ้มมันไปเล่นด้วย
รอเลย เฮ้ยมึงคิดเหมือนกูเลยเนี่ยคือเพื่อนร่วมทางเรา หรือจะปักตัว
เฮ้ยพามันโดดที่ชิน
เล่นกันเถอะ
เอา
<laughs> ไปเลย
โดดไม่ขึ้น
พามันโดดได้
หนักเกินไปเปล่า
เดี๋ยวพาไปฟาร์มเดี๋ยวพาไปฟาร์มของ
เดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันไป
ไปตามไปด้วยกันฟาร์มของเฮ้ยซื้อของซื้อไม่ได้อีกเอ๊ะมีแบกนี่อยู่มึงฝากแบกหน่อย
ได้ดิเพื่อน
ซื้อของก่อน
<laughs> ยืนดูเลย
เฮ้ย มันจุ
เพื่อนสหายเป็นมิตรเอ้าแก่อะไรเฮียเอาแก่ตายอะไรเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยทำไม
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย <chuckles>
ข้างบน มึงเหรอฟุก มึงหรือเปล่าฉันน่ะใช่มึงหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่มึงมึงปลอม
ใช่
เฮียไอ้ฟุกปลอมไอ้สัตว์ไม่ใช่
เอ้าคนในตี้
เออ
มาเก็บการ์ดแล้วมั้ง
กูว่าไอ้เฮียใช่ฟุกเล่นชั้นไหนหรือเปล่า
เฮ้ยมีอีกเหรอ
เปล่ากูยิงโดน
เฮีย ไอ้ฟุกปลอมไอ้สัตว์
ยิงโดนไม่หยุดเลย แล้วลงนี่ก็ต้องบอกทางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ถึงแล้ว
ลง
<laughs> ที่หมายคือตรงนี้ จะปิดกูไอ้สัตว์ <laughs> กูทุบเข้ามาเลยปั้นจะเต่ามีแหล่งรับมือเหี้ย
เฮ้ยคิดขอคิด
หยิบเลย
นั่งเลย เหี้ยให้อารมณ์เหมือนตำรวจตรวจร้านเกมเลยวะเหี้ยทำไมวะ เหมือนตอนที่กูไปโดดเรียนไปเล่นร้านเกมครั้งหนึ่งอะแล้วคนในโรงเรียนมันมาตามหาเด็กหอเหี้ยแล้ว แม่งเห็นว่ากูมาจากโรงเรียนเดียวกันแม่งเลยไปจ้างมันเลยไปแจ้งแบบว่าอาจารย์ใหญ่ที่นู่นอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนอะไอ้เหี้ยให้ตำรวจมาจับกูไอ้แต่โคตรเหี้ยเลย ไม่โดดไปคนเดียวโดดไปหลายคนไอ้เหี้ยทีนี้โดนรวบหมดเลย <laughs> ขึ้นรถตุ๊กๆกลับโรงเรียนเลยโคตรเหี้ยเลยแต่แบบว่ามึงเข้าใจว่าอารมณ์ที่เรากำลังเลือกปืนอยู่แล้วมีคนโดนลงมา ทำอะไรกันอะเรียบร้อย <laughs> รวบตัวเลย
คิด
บ้านหลังไหนวะข้างหลังนี่หว่า
อะไรอ่ะ ไอ้ชี
ตรงนี้นี่หว่า
เฮ้ยมีโค้ดมาไอ้เหี้ยหมอ
<laughs> ลงเลย คนคนนั้นคือโก
มีคนเปิด
เฮ้ยมีคนเปิดไว้แล้ว
เอง
แล้วอะดิ
เปิดไป
คนเปิดไว้แล้วเฮ้ยมีคนอยู่ปะวะ
เออวะบุกเข้าไปเลย
ไม่ ไม่มีมั้งไม่มีว่ะ
โอ้ยทองโอ้ย
เฮ้ยคิดม่วงเหี้ยไม่ม่วงวะ
ดูดิ สีม่วงนั่นไงข้างหลังมึงเนี่ย เนี่ย
นี่คิดม่วงนี่
เอ้าคิดม่วงอยู่นี่
<laughs> คิดม่วง เนี่ยคิดม่วงของจริงกูปรับแต่งนี่ก่อนเลยรีมูฟออกไม่ชอบ
อ่า
เดี๋ยวโดนดักหลังไอ้เหี้ยปิดไปก่อน เป็นเหี้ยอะไรควาย <laughs> ใส่กูได้ เอามาดิเผื่อพวกโดนกระทืบไงเราก็จะได้ดักหลังพวกมันไงมันคิดว่าไงล่ะ
อีคนละมุมคนละมุม มุมฝั่งนู้น
ไว้ชุบชีวิต
อะไรวะ
กับฝั่งนี้
ที่นี่เหรอ เฮ้ยมันชุบชีวิตที่นี่
ที่นี่ไม่มี
น่าจะที่
แย่แล้ว
น่าจะที่นี่แหละ
แย่แล้ว
A few moments later.
เปิดไว้ก็ได้นะ
ไม่น่ามาแล้วมั้งดูทรงแล้ว
อืมคงจะบีบแล้วไม่น่ามา เฮ้ยบ้าน
อุ้ยไฟฟ้า
ทันอยู่ทันอยู่
ไปไหม
ไปดิอยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่ไปได้ไง
ทำไมไม่มีกุญแจให้เปิดเอาปืนที่แผ่นนี้
จะได้ exotic
เอออย่าเปิดปืนทองไม่ใช่
กล้วยไงก็มี warp กล้วยเดี๋ยวรอ warp ดีกว่าแล้วเราก็ไปกัน
มันเปิดแล้วนี่ไอ้เหี้ยวาร์ปอะ
ไหน ไหนเกตูอยู่ไหน งั้นลงกันไปก่อนเลยลงเลย ไม่มี gate เลยพันนั้นเลยวะ ว่า gate อยู่นู่นเลยยี่ gate อยู่ไกลเกิน ขึ้นเลย
ขึ้นอ่ะขึ้น
แย่แล้วเฮียตายกูเออ
มึงขึ้นไป
อะไรวะ
มึงไปนี่ก่อนมึงไปยึดที่ก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยพวกเลย
ตก ตกรูเหรอ
มันลื่นน่ะไอ้เฮีย
โดดตามไป พวกกูมาละ
Thank you
<laughs> นึกว่ากูจะโยนนะเปล่ากูมีผลไม้ปีศาจเฮ้ยกูรู้แล้วไปไหนกูรู้ไปไหนกูรู้ไปไหน
คอมพาวีเฮ้ย
ถ้าเราไม่โดนยิงก่อนนะ
เฮ้ยมึงจะขึ้นไปชุบกูข้างบนเลย
เฮียปลอดภัย
แต่กูเลือดเหลือ60แล้วนะ
ตรงไหนวะ
เอาเลย
ถ้าไปโดนยิงก็ไม่เป็นไรหรอก
กูอาจจะตกตายนะ
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู เอา
เฮ้ยไอ้หมอ
ไปไหนแล้ววะ
กูขยับไม่ได้
เอามันไม่เหมือนแพทที่แล้วชินเพื่อน
อะไรวะ
มันไม่เหมือนแพทที่แล้วอะไอ้พวกไปไหนอะ
อ๋อ ทางดินเหรอ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างล่างอยู่เลยแย่แล้วกูจะตาย
ลงไปเล ย เอา <laughs> เฮ้ยชินผลไม้ปีศาจไปทำงาน
กลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ตรงแล้วเดี๋ยว
<laughs> ผลปีศาจไปทำงาน
หาทางลงก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะทำเหมือนครั้งแรกแต่ผลปีศาจกูมันไม่ทำงานวะ
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยผลปีศาจไม่ทำงานไอ้ยินไอ้เหี้ยระเบิดเลย
เก็บของให้กูเลย
โคตรหาย
กูบอกแค่คิดม่วงกับกระสุน SMG
เฮ้ยกูแย่
เฮ้ย
ไอ้ยิงกูแย่แล้ว กูว่าแย่แล้วยิงกู
ตายแล้วเฮียขึ้นกระบวน
ไอ้คุยเอ้ย
ไอ้เหี้ยผลปีศาจกูพังไอ้สัส
กูเครียดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ชุบกูดีๆก็ได้นะ
ว้าว
ไอชินมันแก้แล้วว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีแล้ว มาทำอะไรแบบนั้นไม่ได้แล้วไอ้ชิน
กูเลย
มาทำแบบนั้นไม่ได้แล้วไอ้ชินแย่แล้วว่ะ ไอ้เหี้ยมันแก้แล้วชินไงงั้นก็ทำไม่ได้แล้วว่ะ เราไม่สามารถแปะคนไว้ข้างหลังได้แล้วว่ะทำไม่ได้แล้วว่ะ
นึกว่าแปะไว้ได้ทุกแผ่น
มันไม่ได้ <laughs> มันแก้แล้วเมื่อกี้ฟุกตกไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปปืนทองเต็มเลยเนี่ยคุ้มแล้วฟุกคุ้มแล้วตายเมื่อกี้คือคุ้มไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
เหี้ยตายปุ๊บได้ของทองเลยไงคุ้มแล้วไอ้เหี้ยมึงรู้ว่า
<laughs>
ตอนที่มึงชุบกูมันดังยิงกูเลยด้วยเหี้ย
เอาไอ้นี่ไหม
มันนั่งยิงเลยเหรอ
รอยเหี้ยกูโคตรเจ็บเลยตอนนั้นกูบักเลยอ่ะ นี่มาแล้วมาแล้วชิ้นแน่ๆ
ไม่ได้ไงมันอยู่นะ
มาแล้วมาแล้ว ไปเป็นคนส่องสไนชิ้นเป็นคนส่องสไน
โอ้โห
โอ้โหแม่นโอ้โหโคตรแม่นไอ้เหี้ยหัวแตกเลย
นี่
เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน
แม่นแม่นแม่นตัวนี้แม่นมาก วิช
แม่นแค่ไหนกันเชียวไอ้
ก็
ไอ้บอลวงบี
กูหมดเลยทั้งเกาะทั้งเลือดที่กูมีอ่ะคือหมดเลย
วงบี ไปก่อน
ว่าแย่แล้ว
วงบี ไปก่อน
แล้วไปทางไหนอ่ะแย่แล้ว
จะไปไหน
โอ้ เลือด 1% ของกูไอ้เหี้ยเข้าวงเลย ที่ดูเลือดกูดิกว่าจะขี้แตกนะเพื่อน
มึงโดนยิงจากข้างล่างเหรอ
ไม่อะกูยังไม่ได้ฮิวเลยเมื่อกี้เนี่ยจากที่กูโดนยิงเมื่อกี้ กว่าจะขี้แตกนะเพื่อน เลือดแค่นี้อ่ะ กางเกงน้ำตาเลยแหละจากกางเกงดำตอนเนี้ย
ขนาดที่ทางก่อนไม่ให้รถมันสตาร์ท
พ่อมึงไงเหี้ยดิ
แอบอยู่ในรถ แอบอยู่ในรถไง
ได้ดิ กูจะพามึงเข้าดงตีนเองนะ
พวกเยลโล่
สู้ไหมฟุก เดี๋ยวกูพาเข้าเลย
เฮ้ย
แล้วเรา
ไอ้เหี้ย
จะไปดักซุ่มมาคิดว่าไง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วไอ้
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> หนีเลย อ่ะฟุกสู้ว่ะเพื่อน เอาชิบหายแล้วเพื่อนกูสู้ไอ้ชินไม่คิด
มึงจะออกมานอกวง
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูไปแล้วขี้แต่
กูก็บอกอยู่ว่าสู้
แบทแมน
ไอ้เหี้ยนี่ต้องขี่มานอกวงเลยสัส
แบทแมนไร้ขนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เลยแลนเซอร์